หน้าเป็นสิวตัวนี้คู่นี้นะคะ ใช้เป็นกันแดดได้ด้วยไหมคะใช่ค่ะ day cream night cream กันแดดรองพื้นนะคะใช้ตัวเดียวนางเอาอยู่นะคะสบู่ก็จะเป็นอะไรที่ ช่วยเรื่องระงับความมันบนใบหน้านะคะแล้วเวลาทาครีมเมอรีน่าเนี่ยโดยการที่เมอรีน่าเนี่ยจะซึมเข้าไปใต้ผิวเวลาซึมเข้าไปใต้ผิวปุ๊บเนี่ยเวลาเราทาแป้งเนี่ยแป้งมันจะติดแบบนี้ค่ะแป้งมันจะติดถึงจะดึกยังไงเนี่ยแป้งมันจะติดอยู่เลยนะคะเวลาแป้งติดอยู่คือเวลาเจอแดดเนี่ยมันจะมีน้ำผ่านรูขุมขนแล้วน้ำเนี่ยก็จะไปโดนกับแดดแล้วแดดก็ได้น้ำแล้วก็ได้แป้งแล้วก็ได้ครีมกว่าจะเจอหน้าเรามันก็ทำให้แม่เนี่ยซึ่งอายุเนี่ยก็เยอะแล้วแต่สามารถที่จะแบบดูแลผิวได้นะคะก็ใช้ตัวแม่ครีมเมอรีน่าไม่มี ไม่มีพรีเซนเตอร์ไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์แต่มีพรีเซนเตอร์เป็นเจ้าของครีมคือแม่กับแก้มบุ๋มนะคะคุณแม่ใส่ใจ คนที่พิมพ์น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ